บริษัทโดนฟ้องเพราะปิดเซิร์ฟเวอร์ The Crew Star Wars Outlaws ทำยอดขายได้ต่ำกว่าเป้าหมาย ความหวังสุดท้ายของ Ubisoft ใน Assassin's Creed Unity เอ้ย เดี๋ยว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  Assassin's Creed Shadow จะรุ่งหรือจะร่วง ก่อนอื่นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับจุดเริ่มต้นของ Ubisoft และอุปสรรคใหญ่ ๆ ที่พวกเขาเคยเจอ รวมไปถึงวิธีการรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่ผ่านมากันครับ พวกเรามาย้อนไปในยุค แปดสิบ กันนะครับ เป็นยุคที่คอมพิวเตอร์ราคาไม่แพง และคนธรรมดาเริ่มเข้าถึงได้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่น้องชาวฝรั่งเศสตระกูล เกลมอตหันมาสนใจขายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำหรับเกม ก่อนที่พวกเขาจะเล็งเห็นโอกาสในการเติบโต ของตลาดเกมคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์มากขึ้น พวกเขาก่อตั้งบริษัทอย่าง Ubisoft ขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าแปดหก เริ่มโดยรวบรวมทีมและพัฒนาเกมอย่างซอมบี้ เกมแนวยิงซอมบี้ที่พวกเรารู้จักกันนี่แหละครับ พร้อมจัดจำหน่ายให้กับเครื่องเกมต่างๆ อย่าง Atari เอส ที และ แซด เอ็กซ์ Spectrum ทำให้มีเงินทุนพอที่จะทำให้ Ubisoft สามารถไปจับมือกับทางบริษัทอื่นๆ ทั่วทั้งยุโรปเพื่อนำเกมมาขายในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งทำกำไรให้กับพวกเขาอย่างมาก ทั้งยังขยายกิจการด้วยการซื้อบริษัทที่พัฒนาเกมอย่าง Red Storm Entertainment เจ้าของเกมซีรีส์ดังอย่าง Tom Clancy Blue Byte Software ผู้สร้างเกม The Settlers และ The Learning Company ที่สร้างเกมอย่าง Prince of Persia และ Myst หลังจากนั้นปี สองพันสอง Ubisoft ได้กลายเป็นหนึ่งใน สิบ บริษัทเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในอีก สี่ ปีให้หลัง เกม Tom Clancy Ghost Recon Advanced Warfighter ใน Metacritic ได้คะแนนไปถึง เก้าสิบ คะแนน จากนักวิจารณ์ และยังได้รับรางวัล Best Game Award จาก บี เอ เอฟ ที เอ ถือว่าเป็นเกม Third Person Shooter ที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันหก เลยล่ะครับ ถัดมา Ubisoft ได้เปิดตัวซีรีส์ Assassin's Creed ซึ่งเดิมทีเป็นแนวคิดภาคต่อของ Prince of Persia จากเดิมเกมจะเน้นไปที่ Third Person Action Adventure พวกเขาได้เปลี่ยนระบบเกมให้เป็น Open World แทน และเปลี่ยนตัวละครหลักจากเจ้าชายสู่นักฆ่า ซึ่งภาคต่อจะมุ่งเน้นไปที่นักฆ่ามากกว่าเจ้าชาย ทำให้ Ubisoft คิดว่าไม่ควรใช้ชื่อ Prince of Persia ทั้งนี้ผู้พัฒนาเห็นว่าเกมมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เลยตัดสินใจทำต่อและเปลี่ยนชื่อเกมเป็น Assassin's Creed โดยใช้แรงบันดาลใจจากลัทธิฮัสซาชิน และเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามประวัติศาสตร์มาหลอมรวมกัน ด้วยความน่าสนใจเหล่านี้ทำให้ Assassin's Creed กลายเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันเจ็ด จนเป็น ไอ พี ลูกรักของ Ubisoft ทำให้พวกเขาออกเกม Assassin's Creed เป็นรายปีเลยทีเดียว ในปี สองพันสิบสอง เกม Far Cry สาม ที่ Ubisoft ทำภาคต่อ ก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอีกเช่นกันครับ ทำให้ Ubisoft เห็นว่าการสร้างเกมภาคเสริม สามารถทำเงินได้มากกว่าการคิดค้นแนวเกมใหม่ๆ จนทำให้หลายๆ เกมที่ออกมาตามหลังนั้น ดูเหมือนจะใช้สูตรเดิมๆ ระบบเดิมๆ มีการปรับเปลี่ยนระบบเกมแค่เล็กน้อยเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะมีแค่ตัวเอก ฉากในเกม ที่จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยของแต่ละภาคนะครับ อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็มีแค่เปิดเสา หาของ quest รอง quest หลัก วนๆกันอยู่แบบนี้ครับ ซึ่งทำให้คนเริ่มสงสัยว่า Ubisoft นั้นกำลังทำเกมแบบเดิมอยู่หรือเปล่า ที่เปลี่ยนแค่ map และอัพกราฟิกเพิ่มมานิดหน่อย แล้วเอาออกมาขายเป็นรายปีหรือเปล่า อีกประเด็นที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่งาน อี ทรี ก็คือการเปิดตัว gameplay trailer ของ Watch Dogs ที่มีระบบที่น่าสนใจ กราฟิกที่แทบจะสมจริง บรรยากาศและแสงเงาภายในเกม ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากผู้คนในงานไปได้อย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าทำแฟนเกม hype และต่างให้ความสนใจกับเกมนี้เป็นอย่างมาก แต่พอเกมออกมาวางขาย ก็ปรากฏให้เห็นฟีเจอร์และระบบต่างๆ ที่ถูกตัดทิ้ง บั่นทอนลงไป และที่สำคัญที่สุดคุณภาพของกราฟิกก็โดน drop จนเรียกได้ว่าโคตรที่จะแตกต่างกับวันที่แสดงตัวอย่างเกม และในกรณีเดียวกันนี้ยังเกิดขึ้นกับเกม Tom Clancy Rainbow Six Siege ในปี สองพันสิบสี่ และ Tom Clancy The Division ในปี สองพันสิบห้า อีกด้วยครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ สิ่งที่ทำให้แฟนเกมช้ำใจยิ่งกว่า นั่นก็คือการมาของ Assassin's Creed ภาคใหม่ ซึ่งหลังจากที่ Assassin's Creed สร้างความสำเร็จให้กับ Ubisoft มาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Altair Connor Kenway หรือ Edward Kenway แต่ก็ยังไม่มีใครมาแทนที่ Assassin's Creed ผู้เป็นตำนานอย่าง Ezio ดังนั้นจึงถึงเวลาแล้วที่ Ubisoft จะสร้าง Ezio คนใหม่ ให้เข้าไปประทับใจแฟนๆ อีกครั้ง และหวยก็มาออกที่ Assassin's Creed Unity นั่นเองครับ เป็นอีกครั้งที่ Ubisoft ทำให้แฟนเกม hype กันสุดๆ กับการมาของ Assassin's Creed Unity กับสุดยอดกราฟิกและ gameplay ที่ปรับให้สมจริง ดูเป็นมนุษย์มากขึ้น แต่ด้วยสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นปัญหาด้วยกราฟิกที่สวยงาม แต่ผ่านการ port ลงเครื่อง พี ซี และ Optimize มาอย่างดาดๆทำให้ Assassin's Creed Unity มีปัญหาเกมกระตุก frame rate ตก เกมค้าง การ์ดจอที่ว่าแรงในยุคนั้นอย่าง จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ ที่สามารถเล่น Call of Duty Advanced Warfare ได้อย่างสบายๆ ก็ยังรัน Assassin's Creed Unity ได้ไม่ถึง สามสิบ frame rate ด้วยซ้ำครับ และด้วย gameplay ที่เต็มไปด้วยบั๊กอย่าง บั๊กเห็นผีครับ ทำให้ Ubisoft ต้องรีบออกมาขอโทษ และรีบอัปเดต patch แก้ไขตามหลัง ตามมาด้วยการออกภาค Syndicate เพื่อมากู้ชื่อเสียงของ Assassin's Creed ก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทาง gameplay ในภาคต่อๆไป โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ Ubisoft ได้ออกเกมมามากมายภายใต้เงาของระบบเดิมๆ ที่พวกเราเรียกว่าเกมแบบ Ubisoft ก็นั่นแหละครับ เปิดเสา หาของ quest รอง quest หลัก มีทั้งเกมที่รุ่งริ่งและรุ่งโรจน์ไปตามๆกันนะครับ และในปีล่าสุดหลังจาก Ubisoft ปล่อย Star Wars Outlaws ออกมาก็ดันแป๊กด้วยปัญหาหลายๆปัจจัย เช่น ปัญหาการพัฒนาเกมได้ล่าช้า ซึ่งเกิดขึ้นกับหลายๆเกมของทางค่าย การออกแบบโลกของ Star Wars ในฉบับของ Star Wars Outlaws ที่ทำออกมาได้ไม่ดีนัก ปัญหาด้าน Performance ใครที่ดูคลิปพี่เบก็น่าจะรู้กันนะครับ รวมไปถึงการใช้จักรวาลของ Star Wars ที่ดูเหมือนจะเป็นดาบสองคมให้กับตัวเอง เนื่องจาก Star Wars มีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างคับคั่ง การที่จะขยับอะไรสักนิดสักหน่อย จะทำให้ผู้พัฒนาต้องคำนึงถึงผลที่ตามมาเป็นอย่างมาก แม้ว่าการไม่ประสบความสำเร็จของ Star Wars Outlaws จะยังเป็นเรื่องที่ไม่สามารถพูดได้เต็มปากมากในตอนนี้ แต่ถ้า Ubisoft ไม่สามารถแก้ไขหรือหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็มีโอกาสที่เกมจะประสบความล้มเหลว หรือไม่สามารถตอบรับความคาดหวังของแฟนคลับได้ครับ ความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีข่าวออกมาว่า Ubisoft ได้ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ในข้อหาหลอกลวงผู้บริโภค โดยคนสองคน เนื่องจากทาง Ubisoft ได้ตัดสินใจทำการปิดเซิร์ฟเวอร์ของ The Crew ภาคที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบสี่ ทั้งสองกล่าวอ้างว่าพวกเขาได้ซื้อเกมนี้โดยไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มีการปิดตัวแล้ว ทำให้ไม่สามารถเล่นเกมได้ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ Ubisoft ทำให้ผู้ซื้อเข้าใจผิดว่าเกมที่ซื้อมานั้นเราเป็นเจ้าของ ทั้งๆที่จริงๆแล้วแค่เช่าหรือได้ใบอนุญาตใช้งานเท่านั้น เรื่องซับซ้อนขึ้นอีก เพราะมีเกมเมอร์ที่ซื้อแผ่นเกมจากร้านค้า พวกเขาคิดว่าพวกเขานั้นสามารถนำแผ่นเกมไปเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาตามที่พวกเขาต้องการ แต่ในความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย การกระทำครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดกฎคุ้มครองผู้บริโภคของรัฐแคลิฟอร์เนีย ผู้ฟ้องร้องได้ขอค่าชดเชย และค่าเสียหายที่มาจากการปิดเซิร์ฟเวอร์ และขอให้ศาลอนุมัติการฟ้องร้องแบบกลุ่ม เพื่อให้ผู้บริโภครายอื่นที่ได้รับผลกระทบด้วย ต่อมามีประกาศทางเว็บข่าวอย่าง Polygon ว่า Ubisoft ได้ยื่นข้อเสนอในการคืนเงินให้กับคนที่เพิ่งซื้อเกมเท่านั้น และทั้งนี้ Ubisoft จะสัญญาว่าจะทำ The Crew ภาคอื่นๆ ให้มีโหมดออฟไลน์ แต่สำหรับผู้ที่ซื้อ The Crew ภาคที่เป็นปัญหา ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ย้ำนะครับ คนที่เพิ่งซื้อเกมเท่านั้น สำหรับคนที่ซื้อมานานแล้ว พูดได้คำเดียวว่า อดครับ ยังไม่รวมถึงปัญหาภายในของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นการลดจำนวนพนักงาน และเรื่องที่สหภาพแรงงานฝรั่งเศสเรียกร้องให้พนักงาน Ubisoft นัดวันหยุดงานประท้วงนโยบายของบริษัท ด้วยเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ส่งผลให้ Ubisoft ตกต่ำลงอย่างหนักในช่วงปีที่ผ่านมา จนเหลือเพียงแสงแห่งความหวังสุดท้ายที่ปลายอุโมงค์ หากแต่แสงนั้นดูเหมือนใกล้จะมอดดับเต็มที อย่าง Assassin's Creed Shadow ซีรีส์ Assassin ที่เคยเป็นจุดสูงสุดของ Ubisoft และรวมไปถึงจุดตกต่ำด้วยเช่นกัน ในขณะนี้ดูเหมือนว่า Ubisoft จะไม่มีอะไรให้เหลืออีกแล้ว นอกจากการจะทุ่มสุดตัวไปที่ Assassin's Creed Shadow แต่ความหวังนี้ก็ประสบกับดราม่ามากมาย ประวัติศาสตร์ในเกมโดนบิดเบือนจนผิดเพี้ยน เรื่องตัวละครอย่างยาสึเกะ และตัวเกมที่วางแผนจะจำหน่ายให้ทันเดือนพฤศจิกายน ถูกเลื่อนออกไปเป็น สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้า โดย Ubisoft ให้เหตุผลว่าอยากปรับปรุงเกมให้เนียบที่สุดก่อนจะปล่อยออกมา ตัวทีมงานเองก็กำลังทำงานกันอย่างหนัก เพื่อให้เกมออกมาสมกับที่แฟนๆ คาดหวัง แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือทีมพัฒนานั้นเป็นน้องใหม่ไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของทีม ทั้งยังเป็นกลุ่มคนที่ แทบจะไม่มีประสบการณ์อะไรเลยทำให้แฟนๆ กังวลว่าจะส่งผลกับคุณภาพเกมหรือเปล่า แต่ Ubisoft ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เปิดมุมมองใหม่ๆ มาปรับใช้ในเกมซีรีส์นี้ ช่วงนี้ Ubisoft ยังปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับระบบเกมต่างๆ ออกมาเรื่อยๆ เช่น การลอบเร้น การต่อสู้ ระบบสำรวจ ล่าสุดทาง Ubisoft ได้โพสต์หัวข้อ Ask Me Anything บน Reddit เผื่อทางผู้เล่นที่สนใจเข้ามาสอบถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวเกม โดยทีมผู้พัฒนาได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้ โหมดเนื้อเรื่องที่เป็นเส้นตรง Canon Mode ข้อมูลพื้นที่สำรวจที่ขนาดแผนที่ใกล้เคียงกับ Assassin's Creed Origins แถมยังมีตัวเมืองหลวงอย่างเกียวโตและโอซาก้า มีเมืองญี่ปุ่นแล้วก็ต้องไม่ลืมเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่น พร้อมทั้งสไตล์การเล่นของยาสึเกะกับนาโอเอะที่แตกต่างกัน นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของทีมงานผู้พัฒนาที่ได้ให้ไว้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนมาช่วยกันลุ้นไปด้วยกันว่า Assassin's Creed Shadow เนี่ย จะเป็นความคาดหวังสุดท้ายที่ทำให้ Ubisoft กลับมารุ่งโรจน์เหมือนครั้งในอดีต หรือจะเป็นตะปูดอกสุดท้ายที่มาตอกปิดฝาโลงเกมค่ายนี้ให้หายไปตลอดกาล
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ดัง กลิ้ง เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆ เวลาที่เราลงคลิป กลิ้ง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 
เอ้ย พอแล้วมั้ง